สัตว์นักล่า โดยส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง ว่องไว และมีอาวุธที่สุดอันตราย แต่ถ้าหากสัตว์เหล่านี้ประมาณตนผิด ผลที่ตามมานั้นอาจมากกว่าการเจ็บตัว โดยที่เนื้อหาในวันนี้ ช่อง madoo จะพาทุกคนไปพบกับ สามสิบ เหตุการณ์นักล่าโดนล่าซะเอง และก่อนที่จะไปรับชม ช่อง madoo ขอ สิบสอง ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ การล่าผู้ที่อ่อนแอกว่า เป็นอะไรที่ไม่เปลืองแรงและง่ายที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าหากสัตว์เหล่านั้นมีผู้เก่าเกมกว่า งานนี้อาจไม่ง่ายเหมือนดังที่คิดไว้ การดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดของผู้เป็นเหยื่อ ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิตนั้นมันน่าทึ่งมากๆครับคุณผู้ชม สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของเหล่าบรรดาสิงโตฝูงนี้อาจเป็นบทเรียนอันมีค่าให้กับพวกมันอยู่ไม่น้อยเลยครับ แต่ในบางครั้งบางคราการดิ้นรนเอาชีวิตรอดก็ทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาเท่านั้นครับคุณผู้ชม อยากบอกเจ้าโบ้ทุกตัวมากๆครับในโลกนี้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม อย่าเข้าไปบวกด้านหลัง และนี่คงเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของนักล่าตัวนี้แล้วครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอาจได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วง เจ้าเหมียวกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก แต่ก็ใช่ว่ามันจะยอมแพ้ต่อโชคชะตา และยืนงัดกับเหล่าบรรดาโบโบที่คิดว่าตัวเองพวกเยอะกว่า ช็อตล็อกคอตีเข่านี้สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม และแม้ไฮยีน่านั้นจะขึ้นชื่อเรื่องชอบแย่งของกินจากสัตว์อื่น แต่ในบางเวลาพวกมันก็พยายามจะล่าเอง แต่ช็อตนี้จังหวะอาจจะไม่ดี บวกกับชัยภูมิของเหยื่อที่ดีกว่า สิงโตฝูงนี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะจัดการกับเหยื่อที่พวกมันคิดว่าอ่อนแอที่สุด ซึ่งเจ้าตัวเล็กนี้มันก็เลือกได้ฉลาดมากๆครับที่จะวิ่งลงไปในน้ำ และถึงแม้แรดมันจะเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งและยากที่จะเอาชนะได้แม้แต่ควายป่าก็ยังหงายท้องมาแล้วแต่นี่คือคู่ต่อสู้ที่มันเลือกที่จะยอมแพ้และวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตครับ ชาละวันตัวนี้คงคิดว่าอาหารมื้อเช้ามาถึงแล้วแต่มันก็คงลืมไปว่านั่นช้างครับไม่ใช่ลาที่จะงับแล้วลากลงไปกินได้ง่ายๆ ในน้ำลึกฉลามอาจเป็นผู้ล่าที่น่ากลัวแต่ถ้าด้านบนนี้เกมอาจเปลี่ยนนิดหน่อย และอย่างที่เตือนไว้ในเหตุการณ์ก่อนหน้าครับว่าจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าเข้าด้านหลัง จิ้งจอกตัวดังกล่าวมันน่าจะเลือกสถานที่บุกผิดไปหน่อยครับเนื่องด้วยที่ตรงนี้มันมีเจ้าถิ่นเก๋าเกมอยู่ ในบางครั้งบางคราเจ้ากรรมนายเวรนั้นอาจมาในรูปแบบกะละมัง ต้องขอบคุณโบ้สองตัวนี้ที่จัดการผู้บุกรุกได้อย่างสุดกำลังความสามารถ แมวทรายนั้นเป็นนักล่าที่มีความรวดเร็วสูงมากๆและด้วย skill ที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดคนที่โดนเปิดชะตาขาดแน่นอน และแม้จะเป็นศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าแต่พลังของฝูงนั้นก็ทำให้บาบูนตัวนี้ถึงกับไม่กล้าเข้าครับ นักล่าถึงกับเหวอเพราะถูกจังหวะโยกหลบของละมั่งตัวนี้ และในบางครั้งบางคราพวกมันก็คิดว่าตัวเองมีวิชาตัวเบาวิ่งไล่ฟัดกันขึ้นไปแย่งเหยื่อบนต้นไม้ เป็ดคงอยากจะบอกกับเสือมากๆครับว่าแบบนี้ทั้งวันยังได้ แรงเตะของม้านั้นมันรุนแรงมากๆครับคุณผู้ชม และยิ่งถ้าเป็นม้าป่าด้วยแล้วล่ะก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงและพลังทำลายล้างเข้าไปอีก และเหตุการณ์นี้โบมันก็หาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้วครับ โดนฟรีคิกเข้าไปเต็มๆจนโบแน่นิ่งไป หรือโบอาจจะหลับกลางอากาศก็เป็นได้ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่จะหิวจนไส้จะขาดก็อย่าหาไปยุ่งกับฮิปโป หากคิดว่าเพียงแค่จะจัดการกับลูกผู้อ่อนแอได้ คนเป็นแม่จะยอมแพ้และทิ้งลูกหนีไป นักล่าตัวนี้คงคิดผิดครับ ม้าเหล่านี้มักจะมีความขี้สงสัยในตัว และเพื่อให้สิ้นสงสัยของแบบนี้ต้องพิสูจน์กันสักหน่อย ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเลยครับคุณผู้ชม ช็อตนี้โดนเข้าไปที่จมูกเต็มๆ การขโมยเหยื่อนั้นใช่ว่าจะเกิดขึ้นแค่บนบกเท่านั้นครับ เพราะกลางเวหาก็ใช่ว่าจะปลอดภัย นกอินทรีแอฟริกาเลือกที่จะจัดการกับเหยื่อที่มีขนาดตัวใหญ่เอาเรื่องเลยครับ แต่มันก็คงลืมไปว่าแถวๆนั้นมีตัวซับอยู่ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์เหล่านี้เหมือนจะเข้าไปหาของกินในบ้านผู้คน แต่มันคงลืมไปว่าแถวนั้นมีเจ้าถิ่นจ้องจะเล่นอยู่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช้ได้กับคลิปนี้ครับ เนื่องจากเหตุการณ์นี้หมาป่ามันรู้ดีว่า หากมันข้ามไปยังอีกฝั่งได้สำเร็จจะมีมื้อเย็นมากมายรอมันอยู่อย่างเหลือเฟือ แม้ว่านักล่าตัวนี้มันจะได้เหยื่อเป็นอาหารแล้วก็ตามแต่ในทุกๆการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ และถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับและสุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดช่อง madoo ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ